สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับรายการมวยไทยเจ็ดสีครับสำหรับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคมครับ 2566 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ครับหมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้นะครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักก่อนนะครับพักยก 24 นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไว้นะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำ10 บาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้นะครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในช่วงนี้ต้องเป็นพักยก24เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ @pk24 นะครับ มาดูกันที่คู่ที่1นะครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับพบกับเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับในพิกัด122 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับไข่มุกขาววจักรวุฒิครับนักชกวัย19 ปีนะครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับสำหรับไข่มุกขาวนะเปิดเกมปั้มรัดฟัดตีนะครับหมัดศอกแรงครับเป็นมวยปอดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร40,000ครับสำหรับทางของไข่มุกขาวนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะน็อกได้3ครับคาร์ลอสเซเว่นมวยไทยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มครับหรือว่าเจ้าเสาเพชรเกษมนะครับนักชกวัย 20 ปีครับจากจังหวัดนครพนมนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับเจ้าเสานะเปิดเกมเดินจับเดินตีนะครับประเภทเชิงไม่สนนะครับวงในเหนียวแน่นครับวงนอกก็เตะต่อยรุนแรงนะครับกล้าแลกกล้าบวกนะครับอาวุธหลากหลายเลยนะครับสำหรับธนาของเสานะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนครับชนะของก้านทองทอเมืองหลังสวนครับที่เวทีมวยตะวันนานะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เข่าเจอเข่านะเป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายเลยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ฐานะของไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับมองว่ากระดูกมวยการผ่านมวยของไข่มุกขาวนี่จะดีกว่านะครับจังหวะฝีมือวงนอกดูไปก่อนนะมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับทีต่อทีดูรัดกุมกว่านะครับวงไหนก็ถือว่าเหนียวแน่นเหนียวหนึบนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยผมมองว่ายังดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่ไข่มุกขาววจักรวุฒิครับกระดูกมวยดีกว่านะครับเบียดไปเบียดมานะครับท้ายๆครับวันนี้จะเอาชนะทางของเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มไปได้นะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับออกชอบไปที่ไข่มุกขาววจักรวุฒินะครับ มาดูกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 ครับในรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับใครชนะก็จะผ่านเข้าสู่รอบ 4 คนสุดท้ายทันทีครับเพชรลีลาเอ็มยูเดนนะครับพบกับเวนอมลักกี้บันเทิงนะครับในพิกัด 117 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเป็นเพชรลีลาเอ็มยูเดนครับนักชกวัย 21 ปีนะครับจากจังหวัดกระบี่ครับ ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเตะต่อยแรงครับหมัดศอกรุนแรงอาวุธหลากหลายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีครับสำหรับทางด้านของเพชรลีลานะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวย FA Group นะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกด้วย2ครับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเวนอมลักกี้บันเทิงครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าประตักมงคลซินบีมวยไทยนะครับนักชกวัย 18 ปีครับจากจังหวัดสงขลานะครับก็เป็นมวยซ้ายนะครับสำหรับเจ้าเวนอมครับหรือว่าเจ้าประตักมงคลนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงนะครับหมัดสวนศอกสวนแรงครับหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมนะครับอาวุธหลากหลายรวดเร็วครับสำหรับทางของเวนอมนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับเป็นมวยคนจัดนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกที่2ครับพรพิทักษ์นครสามิตแท็กเตอร์นะครับที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ฝีมือกับฝีมือนะซ้ายกับขวาครับสดเจอสดอะนะครับประเภทอาวุธหนักแรงนะครับฝีมือเตะต่อยรุนแรงหมัดศอกอันตรายเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพชรลีลานะครับประเภทมวยซ้ายฝีมือจัดตั้งรับจับทางนะครับกินเหลี่ยมกินทรงเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เจ้าเวนอมนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเวนอมลักกี้บันเทิงอะนะครับจังหวะฝีมือดูจัดกว่านะเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับที่ต่อที่ดูไวกว่านะครับนาเสือคนจัดด้วยนะครับบรรยากาศในเวทีเนี่ยผมมองว่าดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงครับดูผิวกว่านะครับมีลูกลักไก่นะมีหมัดมีศอกสวนนะครับมีลูกลักไก่เตะก้านคอนะครับถือว่าเป็นมวยที่มีนาทีทองครับสำหรับทางของเวนอมนะครับออกชอบไปที่เวนอมลักกี้บันเทิงนะดูหลากหลายจุกจิกอะนะครับชกยากนะครับวันนี้จะเอาชนะทางของเพชรลีลาเอ็มยูเดนไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับออกชอบไปที่เวนอมนะครับ มาดูกันที่คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับ9ล้านสจแดนระยองนะครับพบกับเพชรสังวานสสมานกาเมนครับในพิกัด 122 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเป็น9ล้านสจแดนระยองครับ19 ปีจากจังหวัดจันทบุรีนะครับตอนนี้ก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับจังหวะฝีมือเตะขวาต่อยขวานะครับ ขวางเสียบขวางแทงนะครับระยะประชิดมีศอกครับที่อันตรายนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยครับสำหรับธนาของ9ล้านนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนจอร์จคาราบาวครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเพชรสังวานสอสมานกาเมียนครับนักชกวัย 21 ปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับก็เป็นมวยเข่านะครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับสำหรับเพชรสังวานนะเปิดเกมเดินเสียบเดินแทงนะครับขวางหน้าป้ายหน้าครับศอกสับศอกฟันแรงเลยนะครับเป็นมวยแรงปลายแข็งแกร่งอะนะครับสำหรับทางของเพชรสังวานนะครับก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพีเคแสนชัยนะสำหรับทางของเพชรสังวานนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับไปกับจอร์จคาราบาวครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับต่างคนต่างแพ้จอร์จมาด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับไฟล่าสุดของทั้งคู่นะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับเตะต่อยแรงอาวุธหลากหลายนะครับก็ต้องอยู่ที่9ล้านนะครับประเภทขวางเสียบขวางแทงต่อยหมัดฟันศอกนะครับกล้าแลกกล้าบวกเชิงไม่สนเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของเพชรสังวานนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของ9ล้านสจแดนระยอง นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดูดีกว่านะอาวุธหลากหลายนะครับเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับส่งมวยต้นๆดูได้เปรียบนะครับรูปร่างชงชกก็ดูไม่ได้เสียเปรียบนะมองว่าจะได้สูงได้ยาวกว่าด้วยนะครับสำหรับฐานะของ9ล้านนะครับปกไหนก็มีขวางแทงสู้นะครับที่ต่อที่นะครับมาชิงกันออกแลกกันออกเนี่ยดูว่าทางด้าน9ล้านเนี่ยจังหวะเขาจะไวกว่านะครับเพชรสังวานวันนี้ต้องเป็นฝ่ายที่เดินเปิดเกมครับผมมองว่าต้นๆเนี่ยต้องรับอาวุธของ9ล้านไปก่อน ยิงไฟล่าสุดนะไปชกกับเจ้าจอร์จคาราบาวถือว่าชกไว้ดีมากนะครับสำหรับฐานะของ9ล้านนะครับก็ออกชอบไปที่9ล้านสจแดนระยองนะดูว่าจังหวะฝีมือดีกว่านะครับมีอาวุธที่หลากหลายกว่านะครับจะเอาชนะเพชรสังวานสสมานกาเมนไปได้นะครับสำหรับผู้รองของรายการนะครับออกชอบไปที่9ล้านสจแดนระยองนะครับ มาดูกันที่คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับวันบินลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับพบกับธีรพลแดงเขาทรายครับในพิกัด120 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงนะครับเป็นวันบินลูกเจ้าพ่อโรงต้มครับ22 ปีจากจังหวัดชลบุรีนะครับตรงนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะเป็นมวยขวาครับวงนอกก็เตะขวาต่อยขวานะครับหมัดสวนศอกสวนแรงครับอาวุธหลากหลายนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกด้วย3ครับให้กับฉลามดำนายกเอท่าสารานะครับที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นธีรพลแดงเขาทรายครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าดีทีลูกบ้านใหม่นะครับนักชกวัย 22 ปีครับจากนครราชสีมานะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับเป็นมวยขวาครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับวงในขวางหน้าป้ายหน้านะครับขำแทงครับสูงยาวเข่าแหลมนะครับศอกสับศอกสวนอันตรายครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์นะครับสลับตาของธีรพลครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับโผนพลันชัยครับที่กองทัพอากาศทูปะเตมีดอนเมืองนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับแน่นอนครับอยู่ที่วันบินนะครับวันนี้ก็ถือว่าชกในบ้านชกในถิ่นนะครับสำหรับวันบินนะครับประเภทมวยเข่าครบเครื่องนะครับเดินบทเดินเบียดมีขวางมีป้ายมีศอกสลับนะครับก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของธีรพลนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของธีรพลแดงเขาทรายครับหรือว่าเจ้าดีทีลูกบ้านใหม่นะครับจังหวะฝีมืออาจจะเป็นรองนะแต่ว่าได้ลูกเดินได้ลูกขยันนะครับเดินจับเดินตีนะครับเข่าในนี่ถือว่าเหนียวแน่นเลยนะครับมีหมัดมีศอกมาเสริมนะครับเจ้าวันบินในช่วงหลังผมมองว่าโดนหนักๆไม่ค่อยได้นะครับการยืนระยะท้ายๆดูเป็นรองนะครับออกชอบไปที่ธีรพลแดงเขาทรายนะลุ้นท้ายๆเลยนะครับลุ้นเข่าในครับท้ายๆวันนี้ดูแข็งแกร่งกว่านะครับจะอาศัยลูกบดลูกเบียดลูกขยันครับเอาชนะมวยฝีมือครับอย่างเจ้าวันบินลูกเจ้าพ่อหลงต้มไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่ธีรพลแดงเขาทรายนะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆนะครับชอบที่สุดในรายการครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของไข่มุกขาววอจักรวุฒินะครับมองว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับจังหวะฝีมือวงนอกดูดีกว่าครับทีต่อทีโดนต่อโดนนะครับเบียดไปเบียดมาท้ายๆเนี่ยผมมองว่าการยืนระยะนะครับของไข่มุกขาวเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่ไข่มุกขาววอจักรวุฒินะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยไทย7สีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 19 มีนาคม 2566 นะครับจากเวทีมวยช่อง7สีครับถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง 7 HD ครับหมายเลข 35 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 14:30 น.เป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ